ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้อยจะพามาทำอะไรทานกันดีนะคะ มีหลายอย่างมากเลยวันนี้ มีส่วนมากเลยจะเป็นเมนูไทยๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมีปาร์ตี้ที่บ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็จะทำ พะแนงไก่นะคะ เอาเท่าที่เรามีเนาะนะคะ อาจ เครื่องปรุงหรือหลายๆอย่างอาจจะไม่มีครบเหมือนที่เมืองไทย แต่ว่าเนาะก็จะหาให้ทำให้ออกรสชาติมา เป็นไทยๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ วันนี้ทำอาหารไม่เก่งแต่พยายามฝึกทำบ่อยๆ น่าจะทานได้จ้า มาค่ะ ไปดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างวันนี้ ก่อนอื่นไปดูก่อนเนาะว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะมี อกไก่นะคะ อกไก่ที่นี่เขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่แหละนะคะ เมนูของเรา น้อยก็จะได้ขิงมานะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตไปปิดน้ำขิงที่น้อยต้มไว้ทานเองก่อนนะคะ เดือดปุ๊บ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 เลยเนาะ มีแครอทจ้า มี มันเทศบ้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆมันแครอทเนาะ มันจะออกหัวสีส้มๆนะจ๊ะ ดีมีประโยชน์ รสชาติหวาน แต่ว่าไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะ ทานให้ดี ทานให้เหมาะกับเรานะคะ แต่ว่าถ้าทานมากไปมันก็อาจจะให้พลังงานที่เยอะเนาะนะคะ ก็จะมีบลูเบอร์รี่ พริกเรามาเยอะมาก แต่ว่า คุณแฟนคงเจอแล้วก็คือซื้อเพิ่มมาเป็นห่วงนะจ๊ะ กลัวเรากิน ไม่พอ asparagus จ้า หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ที่เราได้มา2 อันเลย almond milk นะคะ ที่บ้านนี้ก็จะทานนมอัลมอนด์หรือว่าเป็นนมถั่วเหลืองค่ะ มี2อย่างที่ทานอยู่ ว้าว สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากค่ะ ที่นี่กล่องนึงถูกมากนะคะ กล่องนี้ประมาณ 50 หรือ 60 บาทอยู่ที่ราคาประมาณนี้เนาะนะคะ เพราะว่าตอนยังไม่ถึงหน้าฤดูของเขานะคะ อันนี้ยังนำเข้าจากสเปนอยู่เนาะนะคะ แต่ถ้าถึงหน้าฤดูของเขาแล้วนะคะ เราจะพาไปเก็บ <laughs> ที่สวนเขาเลยนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ น่าทานมากๆ น่ารักที่สุดเลยคนไปซื้อมานะคะบลูเบอร์รี่อีกแพ็คหนึ่งจ้า เราจะมาแต่งหน้าเค้กนะคะ ที่น้อยทำไว้เมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นพวก spice เนาะนะคะ จะเป็นเครื่องปรุงที่เอาไว้หมักไก่นะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งที่มันเซ็ตตัวนะคะ อันนี้ก็แบบ เอาไว้ทาขนมปังตอนเช้า ขนมปังโฮลวีตจ้านุ่มมากนะคะ40 บาทน่าจะประมาณนี้นะคะ ไม่เกิน50 บาทหรอกนะคะ ที่นี่ถูกมากๆมาม่าจ้า อันนี้ก็จะเป็น peanut butter ค่ะ ทาขนมปัง อันนี้ก็จะเป็น นมที่ใช้ราดท็อปปิ้งพวกทำผลไม้พวกอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะมีพวก มีโปรตีนมีไขมันโน่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าก็แนะนำอย่าทานเยอะนะคะ เนาะมันทำให้เราอ้วนได้จ้าแต่ว่าทำให้มันมีรสชาติอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น sweet chili นะจ๊ะคล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่บ้านเราแหละรสชาติเดียวกันนะคะน่าจะ คนที่เอามาทำก็น่าจะเอาสูตรของบ้านเรานะมาทำนะคะ อร่อยแล้วน้อยก็จะทำประมาณแบบว่า นี่แหละอันนี้นะคะแล้วก็อบนะคะ น้อยจะใช้หม้อ ที่ทอดไร้น้ำมันเนาะอบแล้วก็ แป๊บเดียวไม่ถึง20 นาทีอะค่ะก็ได้ทานแล้วก็เอาไป dip กับไอเนี่ยนะคะถ้าใครมีซอสซอสก็ใส่ซอสซอสได้นะคะจิ้ม2อย่างคือเลิศเลยนะจ๊ะเนาะนะคะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่น้อย พูดไปเมื่อกี้นะคะ36 ปอนด์นะคะ60 เพนนี่เนาะก็ประมาณ พันกว่าบาทนะคะได้เยอะไหมเยอะมากนะคะของนะคะ ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานี่ก็คงไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้นี่เยอะมากนะคะ แล้วก็น้อยมีนี้ในตู้เย็นนะคะ หัวสวีทเนาะนะคะน้อยจะเอามาตำส้มตำนะคะใช้แทนมะละกอได้นะคะน้อยจะก็ขูดตัวนี้กับแครอทนะคะผสมกันตำส้มตำฝีมือของน้อยเองจะอร่อยแน่นอนนะคะเพราะว่าใช้ตัวนี้แทนมะละกอนะคะเพราะว่าแรกๆน้อยมาที่นี่น้อยไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ search ไปใน YouTube แล้วเจอแล้วเอามาลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะอร่อยกว่ามะละกออีกนะคะอันนี้ช่วยชีวิตได้เยอะเลยนะคะมะละกอลูกหนึ่งที่นี่ก็ตกหลายร้อยบาทนะคะ เนาะถ้าเราหาไม่ได้นะคะบางทีมันก็ไม่เจอช่วงเจอฤดูกาลที่แบบมีมะละกอมาเราต้องไปร้านเอเชียช็อปอะไรอย่างนี้นะคะถ้าไม่ได้ไปก็ใช้ตัวนี้แทนไปก่อนเนาะแต่ว่า บางทีน้อยก็ใช้เป็นตำแตงอะไรอย่างนี้ทานนะคะเพราะว่าเราสาวไทยใช่ไหมคะอยู่ต่างแดนก็อยากจะทานอะไรแซ่บๆใช่ไหมนะคะถ้าเราไปที่ไทยช็อปมันก็จะมีพวกปลาร้าผงชูรสมีอะไรขายทุกอย่างนะคะเนาะ มีมะละกอทุเรียนก็มีนะจ๊ะนะคะเดี๋ยววันว่างๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไทยช็อปที่นี่นะคะมีของเยอะมากนะคะ วันนี้เรามาแต่งหน้าเค้กกันนะจ๊ะนี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเอามาสตรอเบอรี่เรามาก่อน บลูเบอร์รี่ค่ะ เอาแค่นี้แหละ เพราะว่ากีวีแข็งมาก นะคะ ปึ๊บ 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 มือล้างแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ ทานเองจ้า ไม่มีปัญหา นะคะ ชึบ แบบพอดีมากเลยอะค่ะ เพื่อนๆจ้า สวยไหม นะคะ การแต่งหน้าเค้กของเรา เราใส่บลูเบอร์รี่ตรงกลาง ชึบนะคะ จิ้มลงไป ชึบ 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 เรารู้ว่าต้องมีคนชอบแน่ๆนะคะ ชึบนะคะ ประมาณนี้เลย โอเค สวยไหมคะ สวยเนาะ น่าทานไหมคะ นี่เลยนะคะ